สวัสดีครับ ตอนนี้ก็อยู่ช่องน้องมาวินครอบครัวตัววนะครับ เดี๋ยววันนี้เราจะมาฟาร์มแต้มที่มันเป็นตัวยูนะครับ ให้ถึง1,000นะครับผม แล้วก็ เปิดเนี่ยที่มันเป็นเหมือนแลกเปลี่ยนครับ ที่มันได้1,000เพชรนะครับผม นี่เดี๋ยวให้ดู ดูไหน นี่ ใช้1,000ตัวยูเนี่ย มันจะได้เพชร2,500ครับ แล้วเรามีอยู่เกือบจะพันละ เดี๋ยวรับตรงกิจกรรมด้วยเผื่อได้เพชรเพิ่ม รับเลย ไป อันนี้ได้เพชรมา60เพชรยังไม่ถึงพันเลย ดูก่อน คืออะไร อ๋อ ไป อันนี้เหรอ หรือว่าอันไหน สัปดาห์รายวันคืออะไร ได้เลยยัง ไม่ใช่ เดี๋ยวดูอันอื่นกัน ไม่มีเลย เดี๋ยวไม่เป็นไร น่าจะ ไม่ถึงพันก็ไม่เป็นไร เดี๋ยวรับอันนี้ด้วย ไปครับ ต่อเวลาพิเศษมีอะไรให้รับไหม แต่ละอัน ผมไม่มีพอยต์เลยอะ เดี๋ยวไปเล่นกันเลยครับ ฟาร์มครับผม ไป รอสักครู่ครับ เกมบุกเราเสมอกันกองกลางเราดีกว่าตั้งรับเราดีกว่าครับ นี่ มา คอยดูใครจะชนะหรือแพ้ครับ โอ้โหทีมเขาดีอยู่ มา โยนครับเปิดครับ ไปที่ซาก้า เคฮิล ไปครับเคฮิลอุ้ย เอาแล้วแรดฟอร์ด เอายังไงแรดฟอร์ดโอเค อุ้ยติด วิส ไปโรดิโก้โอเค กิมาโดยังไง เห็นเบลลิงแฮมอยู่ตรงนั้นและใส่ไปเอ้าไป เคฮิลเฉย ไปครับแรดฟอร์ด แรดฟอร์ด เอายังไง แรดฟอร์ด เอาแล้ววิส อุ้ยโอเค โอเคผม ไปครับกระชากไป กระชากอีกทีนึงโอ้ยไม่ฟาวด้วย เฮ้ย ไม่ฟาวได้ไงอ่ะ โอเค ไปก่อนซาก้าซาก้าโอเคเอาไม่ฟาวโอเค โอ้โหถ้าไม่ฟาวไม่รู้ยังไงแล้วเมื่อกี้ เปิดไป ตรงนี้ดีกว่า โอเค ไปครับ ส่งมากิมาโดโอเค อุ้ยแรดฟอร์ด โรดิโก้ยูเซโอเค ได้อยู่ ไปติดไลท์การ์ด โอ้โหฟาว ฟาวอะไรอ่ะ โอ้ย โรดิโก้โอเค โอ้โห จิ้มแล้วยังไปต่อได้เหรอ เอ้ยชวายสไตเกอร์โอเค โอ้โห เอาแล้วปั่นมาโอเค ออกหรือเปล่าโอเค เปิดไปซาก้าชวายสไตเกอร์ ไลการ์ด ไว้ปั่นไกลลูกนี้โอเค โรโดไปครับกูตัว โอเค ต่อบอลครับ โยนครับกระชากไปกระชากอีกที กระชากอีกที อ่ะแล้วมาแล้วปั่นอุ้ยปีเตอร์เช็ค อุ้ยอ้าวเวลลิงแฮมเก็บได้แล้วปั่นโอ้โห หมดเวลาซะก่อนนะครับ เสียดาย ครึ่งแรกครับ 0-0 วิสไปโรดิโก้ ลาวิส ไลการ์ดชวายสไตเกอร์วิส โอเค ติดไลการ์ดครับ วิสไปเอ้ยลาวิสโรดิโก้โอเค คืนกูตัว ตัวเปิดยาวมา ซาก้าโมงไปโยนครับโยนครับเลนเชงมา แล้ว โอเคกระชากกระชากมาไม่ได้ตัวนี้วิ่งเร็วกว่าวิ่งเร็วกว่าแล้วก็ปั่นอุ้ยปีเตอร์เช็ค อุ้ยมงอุ้ยอุ้ยอุ้ย เสียดายครับ ยูเซโรดิโก้ เอาแล้ว วิ่งตามบอลอย่างนี้โอเคกูตัว ไหลมา ซาก้า ตูติดชวายสไตเกอร์ แรดฟอร์ดโอเค ไปครับ ไป ต่อกิมาโดเบลลิงแฮม เคฮิลจิโนล่า โยนครับ ซากาอุ้ยติด กูตัวโอเค กูตัวเก็บได้ครับ ไป โอเคครับ ไปครับผม เคฮิล เบลลิงแฮมครับ ไปเคฮิล โยนครับ โอเค โอเคผมไป
ได้ไหมลูกได้ปะ
อุ้ยอุ้ยโอ้โหติดลาวิส
โอ้ไม่ลูกค่อยๆต่อใหม่
ดิโก้ยูเซ เอาแล้วโรดิโก้ โดนไหมเม็ดนี้โอเค โอเค
ยังรอดอยู่ลูก
ไป โอ้ยหมดเกมครับเสมอ
เป็นไรนะทำไม
เกมนี้จะเก็บแต้มที่เอาไปเปิด
เหรอ
เล่นอีก2ตาครบละ ให้เล่นอีกตาหนึ่งก็ครบละ 7-4 แล้วถ้าชนะ20ต้องอีก2ตา อีกตาหนึ่งแล้วก็เล่นอันที่มันแบบเจอกับโกเลยตาหนึ่ง โอเคดอนมุนเปิดบ้านเจอลิเวอร์พูล ทุกอย่างเราดีกว่าหรือเปล่าน่าจะใช่ดูไม่ทัน โอ้โห ทีมเขาอย่างนี้ ทีมเราก็อย่างนี้ โอ้โห ไม่น่าซื้อจิโนล่าเลยน่าจะซื้อมานี่ แต่แพง แต่ จิโนล่าคมอยู่ไปต่อครับ โอเค เอาพลาดครับ
หลุดเดียว
พลาดแล้ว
ได้ไหมลูก
อุ้ยโอ้ยดอร์ทมุนด์
เราก็พลาดแล้วเหมือนกัน
เอาแล้ว จิโนล่า เคฮิล มาร์ติเนสโอเค โอเคครับ
เอาค่อยๆต่อบอล
ไป โดนครับไปจิโนล่าจิโนล่าขอกระชาก แล้วไม่หลุดโอ้โห มาร์ติเนสเอายังไง ไปสบอสไล สบอสไล โอเค ได้ครับผมเบลลิงแฮมไป เคฮิลซาก้าจิโนล่า
ค่อยๆต่อไปลูก
โยนครับโยนครับกระชากโยนครับขอกระชากอีกทีขอกระชากอีกทีหลุดมาร์ติเนสเคฮิลมาเคฮิลมาโอ้ย
ไม่ผ่านเนาะ
โอ้ยเบลลิงแฮมได้ไหมโอ้โห สบอสไลน์ ไปเคฮิลสบอสไลน์ต่อ มาติเนส power shot เอ้ยโอเค
ชนเสาโชคดีไหม
เกือบสบอสไลน์ยิงนิ่มๆกูตัวรับเข้าซองครับ เอ้า
อะไรเป็นไรลูก
อุ้ย ลน ปายนครับเคฮิล โอเค ซาก้า
ส่งไปที่
อุ้ย มันส่งไม่ได้มันมีตัวบีบอะ สวยโอเคไปก่อน ฮิโนล่า เบลลิงแฮมไอ้เคฮิล อุ้ยติดมาติเนส โอ้โห มาติเนสต่อสบอสไลน์ ไหลไปเอายังไง ส่งมาที่โอเค ได้อยู่
หมดเวลาครึ่งแรก
หมดครึ่งแรกครับ 0-0 อีกแล้ว
พี่ๆท่านใดจะเล่นกับน้อง แอดไว้เลยนะครับผม
เคฮิลเปิดเบลลิงแฮม โยนครับเอ้ยจินล่าโยนครับไป เอายังไง โอเคไปจิโนล่าคืนโยนครับ
ตรงไหม
เบลลิงแฮมเบลลิงแฮมเผาช็อตอุ้ย
จะช็อตยังไงเขามาสองตัวไหม
โอ้โห มาติเนสเอายังไง อุ้ย เอาแล้วเอาแล้วเคฮิล เคฮิล ไป โอ้โหแต่ละตัวชื่ออะไรนี่ไม่รู้ โอเคได้ไหม อุ้ย โอเค ติดอย่างเดียวอะ
เขาต่อบอลกันสวยมากเลย
โอเค สวย ไป โยนครับจิโนล่าจิโนล่าไปโอ้โหล้ำหน้า ล้ำหน้ายังไงอะ
ก็เดี๋ยวหนูก็ดูลูกล้ำหน้าไง
อะไรอะ
เนี่ยล้ำหน้าแบบนี้ลูก
ไม่ล้ำตอนจับบอลไม่ล้ำ
อ้าวเหรอ AI โกงเหรอ
ไม่รู้ โอ้ บาย มาติเนส มาติเนสเอายังไง กิมอโดรอดัก รอดักมาติเนสโอเค เอา จะดักเขาหรือเข้าทางเขาเนี่ย โอเค โอ
โอ้แล้วมั้งโอ้ยรอด
<coughs> เค เปิดไปดิโนล่าหม่งนิ่มๆมาก่อนเอ้าเบลลิงแฮมไม่เก็บเฮ้ยเบลลิงแฮมไม่เก็บอะไรเนี่ยโอ้ย เบลลิงแฮมเนาะเกือบแล้ว ไป
ส่งมา
ส่งไม่ได้อ่ะโดนประกบอ่ะ โอ้ประกบอย่างแน่น มาร์ติเนส เคฮิล เคฮิลไปโยนครับ โอ้โหเคฮิล มาร์ติเนสโอเค กิมาโด ไปครับ โอ้โหจบเกม
ได้ปะ
0-0 อีกแล้ว โอ้โห
สู้ๆลูก ถ้าใครจะเล่นให้บอกช่องทางการเล่นกับพี่ๆนะ
ใครจะเล่นแอดมานะครับชื่อมาวิน YT 212นะครับที่ขึ้นอยู่ ตรง
หน้าจอ
มุมซ้ายบนนะครับตอนนี้นะครับเอ้ยใช่ ตอนนี้นะครับเพราะว่า ผมจะปิดแล้วนะครับ3แคปไว้นะครับ3 2 1โอเคไปครับ ไป ขาดอีก5แต้ม ต้องเล่นอันนี้ มา <coughs> เจอแมนยูด้วย เจอแมนยูซะด้วย
ได้ไงลูก
โอเค มา โอ้โหทีมเขาโอ้โหดูแล ยังไงก็ ชนะแต่พูดก็พูดเลยไม่ได้ อาจจะแพ้ โยนครับไปโยนครับปั่นอุ้ยโยลิส เหนียวจัด จังหวะนี้อ่ะเลี้ยงมาแล้วก็ปั่นคมๆอุ้ยออก เอาแล้วเคฮิวปั่นลูกนี้เรียบร้อยครับผม เข้าไปแล้วครับนำแมนยู 1-0 กิมาโด ไปเคฮิวปั่นลุยติดโยลิส เอาจังหวะนี้จิโนล่ากระชากมาแจซินโยเขาตีเสมอโอ้อุ้ย โยลิสเหนียวเกิน ปั่นอีกทีโอเค โอ้ทีมเขาซอนยิงเข้าครับ ทีมเขาไม่ใช่เล่นเล่นเหมือนกัน อุ้ยออก เคฮิล ไปจิโนล่าปั่นอุ้ย ทำไมโยลินเหนียวจังอะ ต้องเอาไปซื้อมั่งแล้วไหมพ่อ ซื้อโกต้องแพงเห็นโกเขาราคา ไม่ถึง500 ล้าน แล้วบอกดี ไม่เป็นไร เคฮิวเก็บอุ้ย เหลืออีก18 วิครับ อุ้ยปั่นติดครับ เอาแล้ว เผาช็อตอุ้ย เฮ้ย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 โอ้โหเนต้าเคลียร์ เดี๋ยวแฮมไปก่อนอุ้ยติด อุ้ยลูซิโอโอเคครับ จบเกมชนะ 4-3 ครับผม ได้เท่าไหร่ได้10โอเคเดี๋ยวไปเอาเพชรแล้วก็เปิดแพ็คครับ ไปครับ ที่มันแลกแบบนี้ได้นานๆมาทีครับผมบางทีไม่มี แพ็คไหนดีเอากิจกรรมใหม่ไหม กิจกรรมใหม่
รอบหน้า ไปคลิปหน้าให้ลูกกินทำอ๋อเปิดเพชรเหรอ
นี่
เอาไปเลยลูก
เดี๋ยวดูก่อนว่าไหนมันเดียวกันมาลงดอกับอันนี้ ลองอันใหม่หน่อยกันละกันเผื่อกิจกรรมเพิ่งมาแล้วเขาจะให้ของดี ลองดู ไปอันนี้เป็นโบนัสครับอันนี้ไม่เกี่ยว ไป ไป 3 2 1กดที่รูป EA Sport ครับไป ลุ้นครับ ขอปีเตอร์ชไมเคิล อุ้ยวอล์กมาอย่างสวยอ่ะอิตาลี LW ฮะ ทีมอะไรเนี่ย โอเค99ไม่เป็นไรครับถึงว่าเราเปิดเล่นๆแล้วกัน เดี๋ยวดูราคามาเน่กับจิโนล่าก่อน ราคาจิโนล่าตอนนี้เท่าไหร่190 ล้านโดยประมาณครับ มาเน่น่าจะแพง มาเน่อยู่อัลนัสเซอร์ LW เอ้ยลืมกดบัลลงดอร์ครับ โทษที สักครู่นะครับผม โปรแกรมบัลลงดอร์ โหมานี่300 กว่าล้านเลยอ่ะ แต่น่าจะดีนะ โอ้โหอย่างแพง ไม่เป็นไรครับ เดี๋ยว พอแค่นี้ก่อนครับใครที่ชอบคลิปนี้นะผมฝากกดไลค์กดแชร์นะครับช่องน้องมาเป็นครอบครัวตัวบอลด้วยนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ